สวัสดีครับผมหมอหลุยส์แผนไทยนะฮะ อันนี้รู้จักกับต้นอ้อยช้างฮะ อ้อยช้าง สรรพคุณมากมายนะฮะ แก้โรคในปากนะฮะ โรคในปาก จำพวกรสฝาดสมานแผลแก้ปวดฟัน แก่นรสหวานอ่ะมา แก่นรสหวานเราเอาเปลือกไปทำยาแก้ปวดฟันหน่อย วิธีเอาเปลือกเขาเนี่ยไม่ต้องไปถึงเนื้อเขานะฮะเขาจะบาดเจ็บนะครับ นี่ครับโอ้โห ไม่เคยถามกันฮะครั้งแรกด้วย
เนี่ยทากไปเรื่อย
นี่นะ
แล้วก็ข้างล่างข้างเดี๋ยวก็เก็บเอา เดี๋ยวเก็บเอาข้างล่างเลย
สีเขาจะแดงอย่างนี้นะฮะ นี่เลยฮะ
อย่าให้ไปถึงเนื้อเขาแล้วกัน
อ่ะฮะ
แต่เนื้อเปลือกมันค่อนข้างหนาพอสมควร
อ๋อ นี่ครับ ไม่ต้องให้โดนเนื้อเขานะฮะเขาจะไม่เจ็บนะฮะ เราใช้เฉพาะเปลือก ขอไปทำยานะครับ ขอไปทำยานะครับ ฮะ ต้องขอก่อนนะฮะทุกครั้งต้นไม้เขา มีชีวิตนะฮะแต่ว่าไม่มีวิญญาณแค่นั้นเอง มีชีวิตนะครับ
ถ้ามีวิญญาณในคืนนี้เจอกัน
นี่ ครับผมขอโทษนะครับขอแล้วมีอะไรไปคุยพี่ต้องหล่อนะ <laughs> นะครับก็เป็นอย่างนี้ฮะใช้ รสหวานชิมได้ไหมรสหวานไหม
ก็ลองไอ้เปลือกมันรสฝาดนี่
เปลือกฝาดเปลือกฝาดแก่นหวาน
แหม
แก่นหวาน <laughs> ฝาดจริง
เนี่ยเก็บไว้หมดข้างล่างเนี่ย
แก้ แผลในปากนะฮะ
เอาไม่มีถุงใส่อีกเอา
จะ
ไอ้นี่ดิ ดึงชายเสื้อออกมา
มี
อีกนิดนึงถอยนิดนึง
เก็บไว้หมดแล้วข้างล่าง
ก็ ฝากไว้นะฮะ ต้น อ้อยช้าง อ้อยช้างเป็นอย่างนี้นะครับ อ้อยช้างอ้อยสามสวนนะพวกนี้
สมมุติ
ติดตามตอนต่อไปนะสมุนไพรต้นต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยวรู้กัน พอ วันนี้จะพาไปดูต้นกระแจะหรือพญายาหรือต้นธนาคารนะฮะไปดูต้นจริงฮะ ตามมาเลย นี่แหละฮะ ด้านนี้เลย นี่ฮะลำต้นเป็นอย่างนี้นี่เลยนะ กระแจะหรือพญายานี่ใบเขาเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่เลยน้ำแสงไหม โอเคเนี่ยใบเขาเหมือนจิ้งจกเลยฮะนี่ฮะ พญายาหรือกระแจะนะหรือธนาคารนะ นี่นะครับต้นเขา ไปอย่างนี้นะ สูงอย่างนี้นะโอ้โหน่าจะราว 3-4 เมตรได้นะ เขามีดอกด้วยนะฮะ ดอกสวยด้วยนะ กระแจะหรือว่ายายานะหรือธนาคารเนี่ย สรรพคุณคือใช้ถอนพิษนะทางยานะพยายาใช้ถอนพิษ พิษทุกอย่างนะใช้ถอนพิษได้เลยใช้ต้มนะฮะแต่ว่า คนที่เขาตัดท่อนไปเนี่ยไปทำธนาคารก็ไปทำแป้งพอกหน้านะ ก็ป้องกัน ก็เรียกแสงแดดนะทำลายผิว กระแจะนะเป็นอย่างนี้เลยนะ เข้ายาคือเป็นยาถอนพิษนะฮะ พระยายากระแจะใบแบบนี้ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวพาชมสมุนไพรต้นต่อไปนะครับ หมอหลุยนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะ รู้จักสมุนไพรต้นนี้ต้นภูแกหรือพุงแกนะฮะ ต้นใหญ่อย่างนี้เลยครับใบครับอย่างนี้นะฮะ แก้โรคในปากในคอนะครับใช้ลูกนะฮะลูกก็จะเหมือนลูกมะเขือนะฮะ สรรพคุณก็ดีมากแต่ว่าต้นใหญ่มากนะ หาต้นใหญ่อย่างนี้หายากมากนะครับต้องหลายปีมากฮะ อันนี้กี่ปีฮะถึง20 20-30 ปี 30 ปีฮะต้นนี้ภูแกนะฮะ ดูไว้นะครับนี่ฮะสวนป่าสมุนไพรสมบูรณ์มากนะ โอเคฝากไว้ต้นครับ ติดตามต้นต่อไปฮะ ตอนนี้รู้จักกับต้นย่านางใหญ่นะฮะ เถานี้ไม่ต่ำกว่าน่าจะเกือบ100 ปีนะฮะ เก่าแก่ที่สุดในป่านี่แล้วนะ ย่านางใหญ่หรือโพกพายนะ ใบใช้ถอนพิษนะฮะ อันนี้เถาเขาเลื้อยนู่นเลยฮะ ขึ้นต้นไปอย่างนู้นเลย ขึ้นไปสูงมากนะ โพกพายนะครับเนี่ยฮะหรือย่านางใหญ่ อุ้ย โอ้โทษทีใบหลุดมาเองฮะเนี่ยฮะ ย่านางใหญ่นะ ใช้ถอนพิษได้ต้มนะใช้ต้มนะครับแล้วเถาเขาเป็นอะไรที่ใหญ่มาก นะฮะ ก็วันนี้เราจะขอใบไป ถอนพิษหน่อยนะฮะ โอ้โหสมบูรณ์มากนะ เห็นไหม เนี่ย บำรุงกำลังได้ ให้แข็งแรงเนาะโอ้เถาดูเถา นี่เลยฮะ สูงไหม สูงสุดยอดอ่ะ นะ ก็ฝากไว้นะฮะต้นย่านางใหญ่นะ ใบใช้ถอนพิษถ้าเจอในป่าก็เก็บได้นะเก็บใบมาต้มได้นี่คือสมุนไพรที่ดีมีประโยชน์อย่างยิ่งนะฮะ ย่านางใหญ่หรือโพกพายนะฮะ ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับหมอหลุยส์แผนไทยนะครับรู้จักกับต้น สมุนไพรขันทองพยาบาท ต้นแค่นี้นะฮะราวๆ5 ปีได้ครับ นะ ขันทองพยาบาทใช้แก่นนะฮะรสเมาเบื่อนะฮะ ต้นเขาเนี่ยฮะใช้รักษาโรคมะเร็งนะ มะเร็งได้เลยนะครับ มะเร็งต่างๆนะฮะใช้ขันทองพยาบาทได้แต่จะเมาเบื่อสักนิดนึงนะใช้เข้ายานะ ต้นประมาณนี้นะฮะ สูงได้อีกครับ ต้นนี้สูงได้อีกนะ หายากครับนะขันทองพยาบาทก็ฝากไว้เป็นต้นหนึ่งนะฮะที่จะควรเรียนรู้สมุนไพรกันนะครับ โรคมะเร็งต้องขันทองพยาบาทนะฮะ สวัสดีครับหมอหลุยส์แผนไทยฮะอันนี้รู้จักกับต้นแสมสารฮะ ใบเป็นอย่างนี้นะต้นอย่างนี้เลย สูงที่นู่นไปนู่นเลยฮะ แสมสารฮะ แก้ลมแก้กระใสนะฮะแก้กระใสกร่อนนะฮะตัวนี้ฮะแสมสารนะครับ นะ ขับลมทำให้เส้นหย่อนได้นะ เป็นอย่างนี้เลยฮะ ใบและต้นเขานะครับ นะใช้แก่นเขานะแสมสารเนี่ย นี่เลยโอ้ต้นนี้หลายปีมากสุดยอด นะ โอเคเขาฝากไว้แสมสารมีแสมสารแสมทะเลนะ สมมติใกล้เคียงกันนะครับ โอเคครับ หมอหลุยส์แผนไทยฮะ รู้จักกับต้นนมวัวฮะ เป็นเถางี้นะ เสียงตุ๊กแกด้วยอ่ะมาต้นนมวัวนะฮะ บำรุงน้ำนมนะฮะใช้ใบกระเถานะบำรุงน้ำนมนะฮะ แล้วก็เคยมี พระนะท่านเอาไปใช้นะฮะ ไปต้มนะฮะ มะเร็งต่อมลูกหมากนะฮะ ช่วยได้นะครับ อันนี้เป็นใช้เฉพาะหมอพื้นบ้านนะที่คือพระท่านเอาไปใช้นะต้นนมวัว เนี่ยฮะเป็นเถางี้นมวัวนะครับ บำรุงน้ำนมใช้เถาใช้เถากับใช้ใบ นะ ก็ฝากไว้ต้นนึงนะฮะใครที่ไปเจอแล้วก็สามารถได้ลองใช้ มีโรคเกี่ยวข้องอยู่ก็ลองใช้ดูนะฮะ ปลอดภัยให้ใช้ใบนะฮะใช้ต้มครับ นมวัว ใบอย่างนี้เถางี้โอเคจ้ะ ใบโปร่งฟ้าฮะ เป็นอย่างนี้นะครับต้นใบโปร่งฟ้านะฮะ สังเกตว่าใบโปร่งฟ้าเนี่ยเขาจะมี น้ำมันอยู่ในใบนะฮะ เราดูยังไงเราก็เอาใบเด็ดใบมาปุ๊บแล้วก็ส่องไปกระแดดนี่ฮะ นะฮะ นี่เลย ก็จะเห็นจุดเห็นไหมจุดที่มันเป็นเหมือนกับ ชัดไหม จุดอย่างนี้นะฮะนี่ฮะก็เรียกว่าจุดน้ำมัน เขาจะมีน้ำมันที่ใบเขา นะ สังเกตง่ายนะ แล้วก็ กลิ่นใบเนี่ยจะเหมือนลูกอมแฮกเลยนะ ต้องเป็นคนรุ่นเก่าๆนะรู้จักแฮก <laughs> คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับ ใบเขาสรรพคุณนะฮะดับกลิ่นปาก รักษาโรคในปากในคอได้นะฮะแล้วก็ยังเป็นยาอดบุหรี่ได้นี่ฮะเดี๋ยวจะเคี้ยวให้ดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวล้างก่อน ล้างก่อนโอเค มา นี่ครับ ใบเขานะฮะ นี่ก็ ในป่านะฮะเนี่ย หวานฮะ หวานเป็นรสมิ้นท์เนี่ยลูกอมแฮกชัดๆเลย หอมด้วยนะ กินปลาหอม แล้วก็อดบุหรี่นะ คนที่อยากอดบุหรี่เลิกบุหรี่นี่เลย ใบโปร่งฟ้านะ ใช้ต้มนะฮะ เรื่องโรคในปากในคอโรคภูมิแพ้ได้นะใช้ใบ นะ หวานหวานอร่อย รสชาติดี นะ ก็ฝากไว้นะครับสมุนไพรฮะมีประโยชน์โปร่งฟ้านะฮะ เป็นสองต้นของสมุนไพรนะที่เลิกบุหรี่ได้นะฮะ ต้นแรกคือต้นโปร่งฟ้าใบโปร่งฟ้าใช้ใบนะฮะอันที่สองคือหญ้าหมอน้อยนะสองต้นนี้เป็นสมุนไพรที่ใช้อดบุหรี่ได้ อดบุหรี่เลิกบุหรี่ได้นะก็ฝากไว้ครับ มีตามสวนสมุนไพรก็มีนะเขาหินซ้อนก็มี แปดริ้วนะเขาหินซ้อนแปดริ้วมี ลองดูนะครับ ไปปลูกไว้ที่บ้านมีประโยชน์นะโปร่งฟ้าฝากไว้ครับ เรามารู้จักกับสมุนไพรตำลึงนะฮะ ตำลึงเนี่ยมีตำลึงตัวผู้ตัวเมียนะส่วนใหญ่ทางยาเนี่ยเราใช้เป็นตำลึงตัวเมียนะครับ ตัวผู้ตัวเมียดูยังไง นี่ฮะ ใบตัวผู้นะฮะ จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ฮะ นี่ลองดูนะ นี่ จะมีเว้าอย่างนี้ใบตัวผู้นะฮะ แล้วยอดของเขานะฮะสรรพคุณนะฮะ ถ้าคุณไปกินตำลึงนะคุณสังเกตไว้เลยฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเมียนะฮะ ตัวเมียอยู่นี่เดี๋ยวโอ้ ขอบคุณมากครับพี่ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียเปรียบให้ดูเลยนี่ตัวเมีย นะ นี่คือตัวเมียจะเป็นอย่างนี้ เราให้ดูใบเลยนี่ นะ อันนี้คือตัวผู้อันนี้คือตัวเมียเห็นไหมไฟชัดเจนมากแล้วดอกเป็นอย่างนี้ด้วยนะฮะ ทางยาเนี่ยถือว่าตำลึงตัวเมียใช้ได้มากกว่าดับพิษนะฮะทุกอย่างนะครับแก้ภูมิแพ้แก้ผื่นคันคุณไปตำผสมกับน้ำเต้าข้าวนะฮะแล้วก็ทาได้ ส่วนตัวผู้เนี่ยถ้าคุณไปทานยอดมัน มันทำให้ระบายนะจะถ่ายท้องบางคนบอกกินตำลึงแล้วท้องเสียนี่เลยต้องตัวผู้นะฮะ ตัวเมียจะไม่ท้องเสียนะนี่ตัวเมียไม่เป็น ใบก็จะเป็นอย่างนี้เนาะใบมันต่างกันนะฮะ เห็นไหม ตัวผู้ตัวเมียนะ เรายอดวันนี้เราจะเอายอดของตัวผู้ไปลองกินดูนะว่าเป็นยังไงมันจะท้องเสียไหม ใช่ไหม นี่เราเก็บตัวผู้ไปเลยวันนี้ นี่เราก็มาที่ อยู่กันที่วัด ปักไม้ลายนะฮะตอนนี้ กำแพงแสนฮะ นี่ ยอดตัวผู้นะ ตัวผู้ไปตัวผู้ไป นะ แล้วก็ ตัวเมียคล้องคอไว้ก่อน เปรียบเทียบสินะ ยอดมันเป็นลวกนะ มีประโยชน์มีประโยชน์สมุนไพรมีประโยชน์นะจ๊ะ นะนี่ต้นตองแตกนะ หมดแล้วมั้ง อ่ะ ยอด ได้แค่นี้ไป นี่คือตัวเมีย ตำลึงตัวเมียยอดตัวเมียด้วยอ่ะตัวเมียเข้าไปด้วย นะครับ มีประโยชน์ฮะ แก้ผดผื่นคันนะ ใบตัวเมียนะผดผื่นคัน เป็นเกี่ยวกับ แม้กระทั่งเริมงูสวัสด์ยังใช้ได้ตัวนี้นะฮะเอาไปตำใส่กับเหล้าขาวนะ ตำสดเลยนะใส่ข้าวสารเนี่ยแล้วคั้นน้ำเอามาทานะ มีประโยชน์ครับ ก็ฝากไว้นะฮะตำลึงมีสองอย่างนะตัวผู้และตัวเมีย ตัวผู้จำง่ายๆว่าตัวผู้กินแล้วถ่ายตัวเมียกินแล้วไม่ถ่ายนะฮะ ฤทธิ์เย็นนะครับ โอเคฝากเอาไว้นะฮะ ไปตำลึง ฝากติดตามด้วยนะครับ